สวัสดีครับนะครับ เช้านี้ก็สวัสดียามเช้า เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็ขอให้เป็นเช้าที่สดใสและแข็งแรงของทุกๆท่านนะครับก็ เช้านี้เอกกี้ซียูก็มีเรื่องนะครับจะมาแจ้งเนาะแต่เช้าเลยเป็นข่าวดีนะครับเมื่อวานช่วงบ่ายนะครับ มีข่าวดีนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านเห็นคลิปเอกกี้ซียูนะครับที่ไป ถ่ายที่ร้านนะครับทำขนมของเสี่ยตีนะครับนะท่านเห็นแล้วก็ท่านก็เมตตานะครับเมตตา โดยการนะครับ มอบเงินนะครับมอบเงินให้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ มอบให้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนี้ท่านบอกว่านะครับ ให้เอาไป ซื้อขนมไปฝาก นายโพธิ แดจังกึมแล้วก็พี่บ่าวไทโซ่นะครับ เอกกี้ซียูก็ จะนำเงินห้าร้อยบาทนี้นะครับผมไปซื้อขนมไปฝากเพื่อนๆนะครับไปฝากเพื่อนๆนะครับน้องแดนะครับนายโพธิแล้วก็พี่บ่าวไทโซ่นะครับ อ่ายังไงก็นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่า ที่ท่านเมตตาพวกเรานะครับแล้วก็นะครับ อนุเคราะห์พวกเรานะครับแล้วก็ขอให้ท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนานะครับนะอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้ท่านเจริญเจริญทั้งตัวท่าน ครอบครัวของท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับขอให้ร่ำให้รวยได้มาร้อยเท่าพันเท่านะครับมากกว่าสิ่งที่ท่านให้พวกเราอีก นะครับก็ขอให้ท่าน สุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากนะครับนะ ห้าร้อยบาทนี้เอกกี้ซียูนะครับก็จะเอาไปซื้อขนมนะครับ จากร้านของเสี่ยตีนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปเลือกดูว่านะครับ มีขนมอะไรนะครับมีอะไรมั่งนะครับราคาส่งหรือยังไงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปคุยกับเจ้าของร้านอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะซื้อกลับไปทีเดียวพร้อมกันนะครับพี่น้องนะครับถือว่า ก็ขอบคุณมากนะครับเป็นพระคุณมากฝากถึงแอดไนกับพี่บ่าวด้วยนะครับพี่บ่าวคงถูกใจคลิปนี้นะครับได้ขนมอ่าได้ขนมกินสมใจแล้วนะครับมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีท่านมอบให้ก็ขอบคุณท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับนะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับสาธุสาธุครับผมขอบคุณครับนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดียามเช้า อีกหนึ่งข่าวเลยพี่น้องนะครับก็ขอขอบคุณครับผมที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย